ระวังระวังระวังอย่าอย่าเป็นหลบผู้ใดหลบผู้ใดได้นี่ อยู่กับเส้นเจ้าของไว้อยู่ในเลนเจ้าของไว้อย่าไปหลบผู้ใดบ่มีหยังให้หลบเลยครับอันตราย
บ่ต้องบ่ต้องไปหาพวงมาลัยแม่นบ่อยู่นิ่งๆอืม
บ่มีบ่ต้องแม่นอย่าไปหนีอยู่อยู่ไปพอประมาณครับใส่พอประมาณบ่แม่นว่า นั่นน่ะเบิ่งดีๆมันข้ามเส้นเขาบ่บ่แม่นว่านั่นเด้เบิ่งดีๆอย่าใจลอย อย่ามาหลบหลายเกินไปเดี๋ยวมันก็ตกข้างทางอีก
อืม
ใช้พอประมาณอย่าไปใช้เยอะพวงมาลัย นี่คือการที่ว่าถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้นี่คือประสบการณ์เด้ครับ
อืม
บ่แม่นว่าเห็นมันเป็นพวงมาลัยมันหมุนได้ฉันจะหมุนอย่างเดียวได้เออเนี่ยละงานเขาได้เออ
เออ หมุน หมุนลงไหนะ
หมุนอย่างเดียวเออนั่นแหละมันต้องเบิ่งสังเกตความครับ ตอนนี้คือเกียร์สามยังไม่ได้ใช้งานไม่ต้องเร่งเยอะครับสังเกตเครื่องมันดังแรง
บ่
เออนั่นเห็นบ่
อืม
เห็นว่าเขาเร่งหลายเกินไปบ่เมื่อกี้มันได้มันมีแรงกดดันบ่รู้ตัวได้ครับ
อืม
อืม นี่ของแท้นะครับของแท้บนถนนใหญ่แล้วครับ
อืม
ถนนหลักแล้วตอนนี้แกจะเข้าถนนหลักละ นี่ถนนรองหมู่บ้านนะครับ ทางหลวงชนบท อันนี้สิเดียวอีดีแล้วบาท
สิเร็วอีหลีเด้อมันนี่รถก็หลายแต่กูตา
อยู่ตามถนนอยู่อยู่ตามถนนมีสติครับอยู่สติมีสติไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะบอกเอง ไปให้ปลอดภัยตรงๆไปเรื่อยๆตามความเหมาะสมของถนนครับผม อ่า ใจเย็นๆเด้อครูกับนักเรียนเนี่ยพอแห้งเด้
อืม
อัน <laughs> ครูนี่ต้องทำใจแห้งพอแห้ง
โอ้ยหลุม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 
อ่านั่นแหละมันเบาได้ด้วยตัวเองนั่นแหละครับด้วยการบังคับคลัตช์เบรกทำงานแล้วก็พวงมาลัย บังคับดีๆเด้อไปยังไงนะไปยังไงนะ
อืม
ใส่ความเป็นจริงกับไปพร้อม
เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หยุดมองที่จำเป็นต้องหยุดก่อนนั่นนั่นนั่น
อุ้ยกูตา
อย่าเอิ่นสื่อผมเด้อครับเด้อมันซอยบ่ได้เด้อครับเข้าใจบ่มีสตินิดนึงเข้าใจบ่